สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็สิพากันมาเก็บเห็ดเผาะภูเป้งเนาะค่ะมื้อนี้วันที่สามเดือนมิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาทำการเก็บเห็ดเผาะภูเป้งนะคะ มาลุ้นมาตามกันค่ะว่าเฮาสิได้จากโลงเนาะค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยค่ะ เมื่อยแล้ว พี่น้องมื้อนี้เฮาสิขึ้นสันภูเป้งเนาะค่ะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะ มาภูเป้ง <laughs> ถ้าบ่ขึ้นสันภูเป้ง เขาสิว่าบ่หมานว่าซั่นพี่น้อง <laughs> สิไหวบ่ท้อมื้อวานนี้ไปตะลุยภูสะมงคลมาเนาะค่ะ ยางเบิดมือยังคำ กับบ่หมานปานใดมื้อนี้ เฮาสิมาตะลุยภูเป้งเนาะค่ะ เบิ่งว่าภูเป้งสิหมานบ่มื้อนี้เนาะพี่น้อง ไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้จักโลเนาะค่ะเห็ดเผาะ ไปค่ะไปกันเลยค่ะ ฟังเสียงเศร้า ยังเหลืออยู่ปลายยอดค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ปลายยอดภูดินดีพุ่นนะค่ะ เมื่อยแล้ว ทุกคนน่าจะหอดก่อนแล้วเนาะค่ะ แต่เฮาก็ ค่อยๆขึ้น พี่น้องฟังเสียงเศร้า พูนค่ะ ความสัน ความสันอยู่ข้างล่างพอค่ะพี่น้องเห็นปลายไม้รีบๆพุ่นบ่ค่ะ พูนในหุบบ่ น้องพุ่นก็สิรีบๆหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะน้องทางหนองบัวแดงเฮา ค่ะ อยู่ไกลๆพอค่ะ ยังว่าท่านในหอดภูค่ะพี่น้อง ยังต้องขึ้นไปอีกอยู่เศร้าเมียอย่างน้อยก่อน ทุกคนหนาจะหอดแล้ว เอาค่อยๆขึ้นผู้เดียวเนาะค่ะ เอาค่ะไปลุ้นกันค่ะ พี่น้องมึงความสัน เวลาค่ะมองเขาบืนขึ้นมา สันยิ่งนิ่งลงไปพอค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้องมากับพ่อกลุ่มหนึงแล้วจ้ะเห็ดเผาะกำลังออกใหม่ๆเลย ได้ยินข่าวว่าผู้นี้ออกใหม่เนาะค่ะ ออกใหม่ออกหลังสุดกำลังอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะอ่อน นี่ค่ะ อืมที่มาเคลียร์เคลียร์เบิ่งนะคะ ปูนี่ถ้าได้ออกมันก็สิออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มดีดีได้พี่น้องโอ้ยดอกน้อยว่าเป็นขี้ฝ่ายอยู่ก็มี เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเด้อค่ะ พี่น้องเอามาต้องมันก่อนสิเอาเฉพาะดอกที่เอาได้เนาะค่ะ พี่น้องจ้ะตุกคม <laughs> ตุกคมเคลียร์มานะปล่อยให้ยาง
จุหนึ่ง
อุ้ยงามๆเลยค่ะ ดอกอ่อนๆเลย
ดอกอ่อน
เขาเกิดขึ้นมาสวยเลยเด้อนะพี่น้องขึ้นมาสวยแล้วพุ่นลงไปทั้งขาเจ้างามขาเจ้าก็เถาะเงี้ยเบิดอืมนี่ล่ะในทางน้ำไหลบ่แม่นเบิดบ่ก็เห็นอยู่หาทางพี่ป้าดเบิ่งกลุ่มนี้
เป็นไข่น้อย
เพียเพียพี่น้องกลุ่มนี้ไข่หน่อยโอ้ยถมก่อนถมไปก่อนให้เพิ่นได้ไงเพราะว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่มันจากออกเบิดนี่เขาสิเก็บเอาเฉพาะที่มันเก็บได้เนาะพี่น้องเนาะหน่วยใดมันใหญ่เขาจังค่อยสิเอาจ้ะโอ้ยไข่หน่อยหน่วยหน่อยมันกว่า
มันจะเป็นได้ได้ที่พ่อได้
ถั่วอ่อนฟูนี่เกิดที่หลังมูพี่น้อง <laughs> คันได้ออกนี่ออกเป็นกระจุกพวกนี้นะอืมพี่น้องเห็ดพอเห็ดพออ่อนเห็ดพออ่อนอ่อนดีหลาย
คนขึ้นนะ
ฮึ
เสียงคนขึ้นมาลืมลำลืมลำ
อืมทำเวลาหลุดเจ้าพออีกแล้วพี่น้องกลุ่มหนึ่งคนกำลังมาต้องทำเวลานะจ๊ะ มาตามสายน้ำไหลเลย ดอกน้อยหลาย พี่น้อง พี่น้อง กลุ่มนี้ เห็ดเผาะอ่อนๆนี่สี่ดอก สี่ดอกห้าดอก จ้ะ หกดอก นี่อีก นี่อีกพี่น้อง เห็ดเผาะไหล หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอก แปดดอก มาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิมานบ่น้อมื้อนี้น้อ ภูเป้งสันผาสูง แต่ว่า เม็ดเห็ดเผาะพี่ตั้งแต่เม็ดใหญ่ๆอ่อนๆเลยพี่น้อง งามคักอยู่คือกัน ลักษณะโคกนะคะ ลักษณะโคกที่เป็นจังซี่พี่น้อง นี่เขาขึ้นมาเทิงสันภูแปรแล้วนะคะ สันแปรของภูแล้วค่ะพี่น้อง ก็เริ่มหาแล้วค่ะ สามดอกสี่ดอกห้าดอก สิแม่นหอมผู้ไหลมาขอนพี่น้อง หกดอก เห็ดเพาะตุกหมวก บอกกลุ่มหนึ่งอีกแล้วค่ะ มันหมานได้อค่ะเด้อมือนี้ สี่ดอกห้าดอกพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง ถือว่าบ่ขี้ลายดอกมือนี้ โอเคอยู่ ขี้เก่าเพิ่นพี่น้อง แต่ยังพอมีให้เก็บอยู่ <laughs> เอ้ย เห็ดเผาะตกหมวกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ พอเห็ดเผาะตกหมวกแล้ว จ้าเห็ดเผาะตกหมวก สวยๆอ่อนๆเลยค่ะมื้อนี้ เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เราก็สิใส่ความใจเย็นเนาะค่ะมื้อนี้ ใจร้อนบ่ได้เห็ดบ่ทันได้โผล่ จะค่อยๆเคลียร์ไป เป็นขี้ฝ้ายอยู่กับเพียบพี่น้องค่ะ เห็ดปะทันได้โผล่โผล่เป็นบางดอก นี่แต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะดง <laughs> ว่ะเห็ดเผาะดง ใหญ่หลาย ซุ้มที่เป็นใยฝ้ายอยู่กันหลายกว่า ใส่ความใจเย็นเคลียร์ไปเรื่อยๆ ใจร้อนที่บ่ได้เห็ดเนาะค่ะเพราะว่าเห็ดมันบ่ได้โผล่ อืม จ้ะ ขี้ฝ้ายอยู่ก็มี อืม ห้องเอาโศกเอาลาภมาให้ทางรบัดเทนี่ อืม ดอกบักใหญ่
ซากลากเยอะซื่อๆ
ฮะ
ได้ซากลากเยอะซื่อๆแต่ว่าหาได้ที่ของเขาวิ่งง่าย
อืม
ไปวิ่ง
เด้
ไปไปวิ่ง
บ่รู้กัน เห็ดเพาะออกไหมเห็ดเพาะอ่อนๆอยู่จ้ามื้อนี้ มันเป็นจีฝ่ายอยู่กันนะ เป็นจีฝ่ายอยู่พี่น้อง เป็นจีฝ่ายอยู่ โอ้ ออกแต่ย้ำหึงเลยเนี่ยแกงหรืออ่อนเนาะเนี่ย เม็ดใหญ่แห้งแท้วะ ลักษณะเห็ดเพาะโคกนี่เกิดเนาะพี่น้องห่างๆดอก โดนๆสิพอเป็นกระจุกกระจุ่ม เพราะว่า หม่องละดอกเขาก็สิบ่ทายเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วมันบ่มีความมันในอารมณ์ <laughs> เป็นกระจุกกระจุ่มเป็นหยุมเป็นหยิมจังค่อยคือ จังหมาน <laughs> หอยทางน้ำลงมาพี่น้อง เห็ดไหลเห็ดไหล สวยๆเลยพี่น้องเอ้ยก็ พออุ้ยไข่ไงอ่อนๆเนี่ยนะพี่น้องออกแต่ปูนั่น ผีกะ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยขี้ไฟ ขี้ไฟเต็มเลย อู้พี่น้อง น้ำพัดตนลงมาไว้ นี่ฟอ อ่อนๆเลย เอาค่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย แทบสิหมอบกราบพลมือเนี่ย ขาไหลแปงๆมื้อนี้เฮาก็มาภูเป้งเนาะค่ะ ความหมานของเขาก็อยู่ประมาณ สามโลเนี่ยแหละพี่น้อง นี่ก็น่าจะเป็นโลนึงน่าจะอันนี้ก็น่าจะเป็นสองโลเนาะค่ะ รวมกัน อาจจะได้สามโลเนาะพี่น้อง ค่ะ อ่าเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆน้ำเด้อค่ะ เมื่อวานนี้เขาก็ไปซักมงคลเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดก็เลยบ่ได้คลิปก็ได้กำไรชีวิตคือการได้ไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> โคกเพิ่นก็งามงามรอโอกาสที่ว่าเฮ็ดออกเขาก็สิได้มีคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะว่าเขาสิไปภูใดหม่องใดนะคะ มื้อนี้ก็กลับบ้านก่อน สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ไป กลับบ้าน <laughs> ทุกคนเราก็จับท่อนแล้วนะคะท่อนเห็ดแล้ว ลองสั่งเบิ่งเนาะค่ะ เอ๊ะมันเสียนสามโลครึ่งหรือเสียนสี่โลครึ่ง <laughs> ได้สามโลครึ่งพี่น้อง